นะครับ ดังนั้นเมื่อทุบหัวปลาเสร็จ พ่อแม่เราเป็นผู้ทำบุญไหว้พระเหมือนกัน แต่กรรมย่อมต้องตอบสนองก่อน เมื่อตายแล้วต้องลงไปสู่นรกภูมิ ทุกคนต้องลงนรกเหมือนกันหมดทุกคน เพื่อไปเปิดบัญชีบุญบัญชีบาป บัญชีมี3เล่ม เล่มที่1เขียนด้วยทองคำคือบัญชีของพระโพธิสัตว์ ผู้ที่จะบำเพ็ญเป็นพระโพธิสัตว์เป็นพระพุทธเจ้าองค์ต่อไป และได้บวชในพระพุทธศาสนาหรือถือศาสนาไหน เล่มที่2คือบัญชีเวร เวรในชีวิตทำอะไรมาบ้าง เล่มที่3คือบัญชีกรรม ดังนั้นปลาที่แม่เราได้กินพ่อเราได้กินไปนั้น เราได้กระทำการทุบหัว เมื่อพ่อแม่เราได้กินเสร็จเรียบร้อย เขาต้องวนมาใช้กรรมก่อน มาเป็นปลาตัวนั้น ให้เราทุบหัวเลี้ยงลูกเรา สืบต่อไป พระโพธิสัตว์กวนอิมรู้ถึงธรรมข้อนี้จึงละเว้นไม่กินเนื้อสัตว์เลยโอ้เสียงท่อรถไม่น่าตำหนิเลยเห็นไหมเนี่ยก็กรรมแล้วอ่ะเห็นไหมครับ พ่อแม่ที่เราเคยรักนักรักหนา เราต้องทุบหัวเขาแล้ว เพื่อให้ลูกเราได้กินต่อ ให้เราได้กินต่อ เนี่ยครับ กรรมมันวนมา มันวนมา แต่การนั้นต้องไม่ใช่อดจนหิวโซและอดตาย เพราะอย่าลืมว่าในกรรมย่อมมีบุญ ในบุญย่อมมีกรรม ควบคู่ผสมกันไป ในกุศลก็มีอกุศล ในอกุศลก็มีกุศล ธรรมมันซ้อนกันลึกซึ้ง เบาบาง แม้แต่อณูอากาศยังเบาไม่เท่ากับธรรม กรรมธรรมมันยิ่งใหญ่ ใหญ่กว่าภูเขา ใหญ่กว่าโลกใบนี้ ใหญ่กว่าท้องมหาสมุทรนาทีสีทันดรทั้งสี่ มันอยู่ที่ว่าเราจะมองไปทางไหน ตั้งอยู่ที่ไหน สติอยู่ตรงไหน ใครจะด่าก็ด่าเถิด ไม่ใช่กรรมเรา ใครจะว่าก็ว่าเถิด ไม่ใช่กรรมเรา ผู้ที่คิด ผู้ที่ว่า ผู้ที่เห็น ผู้ที่ดูหมิ่น ผู้ที่ใช้วาจา ใช้สายตา ใช้ร่างกาย มันคือกรรมของเขา ไม่ใช่กรรมของเรา ไร้การตอบสนอง ไร้ความรู้สึก ไม่สนใจ แค่นี้ก็หยุดกรรมได้แล้วเห็นไหมครับ ง่ายๆ สบายๆ เบาๆ เข้าใจง่ายๆ แค่นี้ก็ยุติกรรมแล้วครับ กรรมยุติเพียงแค่เราไม่ตอบสนองกรรม พระโพธิสัตว์ผมบอกไปหมดแล้วพูดไปถึงความสวยงามแห่งพระโพธิสัตว์แล้ว ผมก่อนจะจบคลิปนี้การนั่งสมาธิทำไมหลายคนถามถึง การนั่งสมาธิ ว่าทำไมต้องมีท่านู้นท่านี้ท่านั้นผมบอกไปแล้วนะครับเราทำอย่างไรก็ได้ให้จิตเราอยู่กับที่ ท่าไหนก็ได้ที่เรามีความสุขที่สุดสุขที่สุดแต่ไม่ใช่นอนหลับหายหัวไปเลยอย่างเงี้ยครับนอนหลับกับสมาธิคนละเรื่องกันนะครับนอนหลับกับสมาธิคนละเรื่องกันสมาธิคือจิตอยู่ตรงกลางอก นอนหลับคือจิตล่องลอย ต่างกัน นะครับต่างกันโหเดี๋ยวปุ๊บผมสอนสมาธิทุกคนมาถึงโอ้นอนเป็น ผ้าท่าเอกเขนกกันหมดเลยไม่ใช่นะครับ โอ้ทุกคนเนี่ยฉันสบายท่าเนี้ยฉันสบายท่าเนี้ย ไม่ครับและอีกอย่างคือถ้ามันจะต้องยุงกัดสุดแสนจะกัดกัดสุดสุดสุดของสุดสุดของสุดเอามือปัด เบาๆก็เราอธิษฐานเป็นพระโพธิสัตว์แล้วนี่ เรายอมเป็นทาสเป็นอาหาร เป็นยารักษาโรคเป็นหนูรองยาเป็นผู้เสียชีวิตแทนคนอื่นได้ แต่การนั้นผมย้ำทุกครั้งต้องไม่ใช่การฆ่าตัวตาย ยอมสละ แม้กระทั่งเลือดทุกหยด ถอดเอ็นออกมา เพื่อหมุน เกวียน ของพระพุทธองค์แล้วลากไป เราก็จะทำ เราก็จะต้องทำ เพราะเรา ไม่มีอะไรเลย ที่เป็นของเรา และเราจึงนำของที่ไม่เป็นของเรานั้นมาใช้ประโยชน์ให้มากที่สุด ให้ดีที่สุด ให้สวยที่สุด พระศรีอริยะเมตไตร ที่จะอุบัติขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 พ.ศ. 5021 พระองค์จึงสวยงามภายใต้การดับโลกนี้ลงทั้งหมด ภายใต้การดับสวรรค์ดับนรก และที่สำคัญ พระองค์ทรงสอนให้คนอยู่กับผ้าแค่ผืนเดียว ทำไมถึงไม่มีโจรไม่มีขโมยในยุคของพระศรีอาน เพราะว่าทุกคนนุ่งผ้าเหมือนกันหมด ทุกคนสวยเหมือนกันหมด ทุกคนแบ่งช่วงอายุที่ดีงามเหมือนกันหมด มีลูกเวลาเท่านี้ทำมาหากินเวลาเท่านี้ ศึกษาธรรมะเวลาเท่านี้ เข้าสู่การบำเพ็ญ จนดับชีวิตลงเวลาเท่านี้ ท่านในอาสมสี่แบ่งไว้หมดแล้วทั้งสี่ส่วนสี่ จึงไม่มีอะไรเลยทำให้บุตรธิดาเกิดมาต้องตาบอดหูหนวกแขนขาด สวยแค่ไหนครับ ดีแค่ไหนครับ ไม่มีขโมยขโจรเปิดบ้านได้เลย เพราะในบ้านมีอะไร มีแค่ผ้าห่อศพเนี่ยพับอยู่แค่4ผืนของแต่ละคน จะเข้ามาขโมยอะไรครับ เข้ามาเสร็จได้ผ้าไป เราก็เอาผ้าใหม่ หาใหม่มาวางไว้ ก็แค่ผ้าผืนเดียว ทอเมื่อไหร่ก็ได้ ขโมยมันก็คงไม่ขโมย มันก็เลิกขโมยแล้วครับ เพราะเขาก็มี เขาก็เอาแค่ไปนุ่งห่ม และที่สำคัญจิตเรามีเมตตา เขาเอาไปเพื่ออะไร เพื่อไปนุ่งห่มหรือไปประทังชีวิตเขาก็ให้เขาไปเป็นทานบารมีในตัว เห็นไหมครับ หมดแล้ว จบแล้ว คนที่ตายไปไม่หมดทุกข์ครับ เพราะว่าดวงจิตยังมีวิญญาณยังมี ยังวนเวียนอยู่ในวัฏจักรแห่งกรรม เห็นไหมครับ สิ่งนี้สวยงามนะครับอ่ะ ได้เวลาแล้วนะครับ วันนี้เรามารู้แล้วว่าเป็นพระโพธิสัตว์ดีแบบไหน ทุกเพียงแค่เรา แต่สุขอีกร้อยพันคน ที่เป็นญาติพี่น้องเรา เพียงแค่คนเดินสวนทางกับเรา เขาก็ได้อานิสงส์ที่เราได้บำเพ็ญเป็นพระโพธิสัตว์แล้ว ตอนนี้ผมกับท่านได้มองกันอยู่ 677 คน ท่านก็ได้อานิสงส์ในจิตที่ได้รับฟังแล้ว มีหัวใจพระโพธิสัตว์ที่เปิดขึ้นแล้ว นมัสการพระโพธิสัตว์ในใจของทุกคน นมัสการโลกแห่งพระโพธิสัตว์ นมัสการเรือของพระพุทธเจ้าลำใหม่ เราเป็นเพียงแค่คนชี้ทาง ไม่มียศถาบรรดาศักดิ์ใด เป็นแค่น้องคนหนึ่ง เป็นแค่ลูกคนหนึ่ง เป็นพี่ เป็นน้อง เป็นญาติของทุกๆคน ไม่มีสิทธิ์ทำให้ท่านเป็นพระโพธิสัตว์ เป็นพระพุทธเจ้าได้ แต่เราสามารถชี้ให้ท่านเป็นพระพุทธเจ้าได้เอง เป็นพระโพธิสัตว์ได้เอง นั่นคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าย้ำอยู่เสมอ จงอย่าเชื่อในเรา จงอย่าเชื่อในใคร จงอย่าเชื่อในคำสอนใด เว้นเสียแต่ว่าเราได้นำสิ่งนั้นมาทำด้วยตัวเราเองแล้ว ดีแล้ว ชอบแล้ว ประเสริฐแล้ว ยุติแล้ว นั่นคือจบ ห้วงวาระกรรม วัฏจักรกรรม วัฏจักรชีวิต สังสารวัฏจบลง วางลง นิ่งลง หยุดที่ไหน หยุดที่เรา เราเท่านั้น เราคนเดียวเท่านั้น เราเท่านั้นที่จะหยุดทุกสิ่งทุกอย่างได้ เราเท่านั้นที่จะนำพาทุกสิ่งทุกอย่าง หรือเราเท่านั้นที่จะพบหนทางที่สวยที่สุดดีที่สุด เหมือนว่าตอนนี้พระศรีอริยเมตไตรได้อยู่ภายในหัวใจของทุกคนแล้ว พระองค์เกิดมา100 ชาติแล้วนะ ชาตินี้ชาติที่100แล้วนะ ทำไมทุกคนมองไม่เห็นพระองค์ล่ะ เพราะว่าหัวใจท่านยังไม่มีพระองค์ไง ตอนนี้คน 620 คน มีพระศรีอริยเมตไตรสีได้เกิดในใจท่านแล้ว สีอยู่ในหัวใจท่านแล้ว สีมีความสุขในดวงตาของท่านแล้ว ท่านมีพระศรีแล้วนะ ไม่ใช่พระที่ห้อยคอ ประทับอยู่บนขั้วหัวใจท่านไง ตอนนี้พระศรีอริยเมตไตรอยู่กลางหัวใจท่านแล้ว นั่งอยู่บนขั้วหัวใจท่านแล้ว เห็นไหมครับ ตอนนี้พระศรีเกิดแล้วนะ เกิดที่ไหน เกิดบนหัวใจของคน 647 คนตอนนี้ เกิดแล้ว สว่างแล้ว และหลายคนบรรลุแล้วเริ่มเขียนแผนชีวิตแล้ว หลังจากทำที่เราได้แสดงไป เขียนแล้วว่าต่อไปนี้เราจะทำยังไง อย่าทำตัวเป็นพ่อแม่รังแกฉัน เห็นลูกเจ็บไม่ได้ เห็นลูกทุกข์ไม่ได้ เห็นลูกทรมานไม่ได้ นั่นคือคุณกำลังทำร้ายลูกหลานเหลนคุณ เพราะถ้าเขาไม่เจ็บ เขาจะไม่รู้คำว่าเจ็บเป็นอย่างไร ถ้าเขาไม่ทุกข์ เขาจะไม่รู้ว่าสุขเป็นอย่างไร ถ้าเขาไม่เจอ เขาจะสร้างสรรโลกใบนี้ต่อไม่ได้ วันหนึ่งที่ไม่มีเรา ไม่มีคนประคับประคองเขา เขาจะล้มลง เจ็บปวดทุกข์ทรมาน และเขาจะกลับมาหันไปพูดกับคนอื่นว่า พ่อแม่เราไง ไม่เคยสอนเราเลย ไม่เคยบอกเราเลย และความสุขตลอดชีวิตที่เราอยู่ ที่เราเป็นพ่อแม่คน มันจะดับลงทันที กับสุขและความปิติยินดีทั้งชีวิต เพราะเขากำลังตำหนิเรา ว่าเราทำร้ายเขา เอาครับ ถึงเวลาสมควรแล้วแก่ธรรมในวันนี้ เรามาเอ่ยพระศรีอริยเมตไตรในใจของเราพร้อมๆกันนะครับ อธิษฐานถึงพระองค์และมากรวดน้ำตามธรรมเนียมของพระโพธิสัตว์ โอม มณีเปเมหง ศรีอริยะเมตไตรเปเมหง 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 กรวดน้ำพร้อมกันนะครับ ผมไม่ได้เอาน้ำมากรวดนะ แต่ทำไมผมกรวดน้ำ ผมใช้เลือด เหงื่อ อนุมูลน้ำในร่างกายในการกรวดนี่ครับ ให้ทานไปหมดแล้ว ยุงเต็มแขนเลย อ่ะ Idaṃ no ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. ขอเดชะตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน ทั้งคนเคยร่วมรักสมัครใคร่ ขอให้ได้ส่วนบุญส่วนกุศลผลของฉัน สรรพสัตว์มากมายในเทวา ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิด Idaṃ no ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. มวลน้ำในร่างกายของเรานั้น แม้แต่อณูน้ำที่เราได้เปล่งวาจาออกมา เปรียบเสมือนน้ำที่กรวดลง เหมือนท้องมหาสมุทรนทีสีทันดรทั้งหมดทั้งสิ้นในจักรวาล กรวดลงผ่านพระแม่ธรณีอยู่ต่อหน้าเรา พระแม่ธรณีเอาพานทองมารองรับไว้ และนำน้ำอันศักดิ์สิทธิ์นี้ อานิสงส์ในการบำเพ็ญนี้ สิ่งที่เราตั้งใจมอบให้คนบนโลกนี้ โปรดยังเวไนยสัตว์ ทุกอณูน้ำนั้นเป็นประโยชน์ต่อเวไนยสัตว์สืบไปด้วยเทอญ เรานั้นไม่มีร่างกาย ไม่มีจิตใจ ไม่มีรูปธรรม ไม่มีนามธรรม อานิสงส์ที่กระทำนั้นจึงไม่ต้องจำเป็นเก็บไว้ที่ตัวเรา แจกจ่ายให้สรรพสัตว์ทั้งหมดทั้งมวลเทอญ กราบพระพร้อมกันครับ